สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายละ ลูกชายอยู่บ้านสามวัน ช่วยงานบ้านแม่ได้เยอะมากเลย วันนี้ หลังกินข้าวเสร็จ เราก็มาตัดกิ่งไม้กันค่ะ ลูกชายเป็นคนตัดค่ะ แม่เป็นคนปลูก ดูสิคะ เด็กอายุ สิบสาม ปี สามารถตัดแต่งได้ขนาดนี้ก็ พอใจแล้วค่ะ ตรงอยู่นะคะ แม่ไม่ต้องทำแล้ว ตอนนี้มีลูกชาย ช่วยแม่ได้ทุกอย่างแล้ว ตัดสวยกว่าแม่อีก สายตาดีมากเลย ถ้าเป็นแม่ตัด คงจะแหว่งไปอีกนาน เพราะสายตาแม่ไม่ดีแล้วค่ะ แค่นี้ก็โอใช่ไหมคะ ดูสิคะ ใช้ได้เลย จ้างได้นะคะ สวยตรงถูกใจแม่มากเลย เขาบอกแม่เป็นคนปลูก ตอนที่เอามาปลูกอะต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ เอามาจากสุรินทร์ต้นละสองบาท นี่ก็ประมาณสี่ปี สามปีละต้นข่อย ตัดรอบบ้านเลยค่ะ เขาบอกแม่ปลูกเยอะเกินไปป่ะ แม่บอกนี่น้อยถึงแล้วนะเนี่ย สองไร่แม่ทำคนเดียว ปลูกนู่นปลูกนี่ ทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เต็มสวนเลยค่ะ ไม่มีทางเดินเลย คุณแฟนก็บอกว่า กลับมาอีกทีหนึ่ง ทางเดินไม่มีละ มีแต่ต้นไม้กับดอกไม้ ดูสิคะ ต้นบานบุรีนี่ก็ค้ำจริงๆ แบบไม้เนี่ย ไม้ที่ยันนี่ หักทุกปีเลยค่ะ ดูสิช่วงฝนตกดอกก็ออกเต็มต้นเลย ปลูกง่าย รากขึ้นตรงไหนก็ออกตรงนั้น บานบุรีสีเหลือง ต้นสนฉัตรนะคะ ต้นสนฉัตรนี้ก็เอามาจากสุรินทร์ ตอนนี้เข้าปีที่สี่แล้ว ที่สุรินทร์ขายต้นละร้อยห้าสิบบาท มาหนึ่งเม็ดนะคะ สูงหนึ่งเม็ด ตอนนี้น่าจะหมดไปแล้ว เอามาปลูกที่สวนได้สี่ต้น เหลืองอาราม สงสัยจะได้ลากลับแล้วค่ะ อ่า ลูกชายบอกว่ายังมีอีกที่หนึ่งแม่ หน้าบ้านของเขาเอง เขาบอกอีกที่หนึ่งยังไม่เสร็จเลย หน้าบ้านหนูยังไม่เสร็จ โอเค ตัดไปเถอะลูก เดี๋ยวแม่แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน บ๊ายบายค่ะ เจอกันวันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ